4.5 แอมป์ 4.6 แอมป์ 4.7 แอมป์ เฮ้ย ไฟไหม้ ไฟลุก ไฟลุกขาดเลย ขาดเลยครับ ลิงก์สินค้าที่ทดสอบทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ อาการปั๊ม RO ในตู้น้ำสะอึก บางครั้งเป็นบางครั้งก็ไม่เป็น วัดไฟที่เข้าปั๊ม RO ไฟ DC สวิง กดแม็ก กดแม็ก ได้ 14 โวลต์ กดมิน ได้ 0 โวลต์ แสดงว่าอะแดปเตอร์เสีย ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนอะแดปเตอร์เข้าไปแล้วครับ ของปั๊ม RO ตัวนี้มันเป็นขนาด 24 โวลต์ 1.5 แอมป์ ส่วนตัวเสียคือ 24 โวลต์ 3 แอมป์ ตัวนี้เป็นของปั๊ม RO ขนาดใหญ่ ลองเปิดเครื่องดูครับ ตอนนี้เครื่องทำงานได้ปกติแล้วครับ ตอนนี้ไฟได้ 23.9 โวลต์นิ่งๆเลยครับ ใช้ได้แล้วครับ นี่คืออะแดปเตอร์ปั๊ม RO ที่ใช้ในตู้น้ำ ขนาด 24 โวลต์ 3 แอมป์ เสียอาการสะอึก ทำงานแบบกระตุกกระตุกไปเรื่อยๆ ผมก็จะทำการทดสอบให้ดู สังเกตโวลต์จะอยู่ที่ 22 โวลต์สวิง 19 โวลต์ ขณะที่โหลด 0 แอมป์ ผมจะเพิ่มโหลดเป็น 100 มิลลิแอมป์ จะเป็น 20 โวลต์ ตกเหลือ 1 โวลต์ อาการสะอึกแบบนี้ครับ ก็คือทำงาน แล้วก็หยุดทำงาน แล้วก็ทำงาน อาการนี้น่าจะเสีย C ภาคจ่ายไฟ ผมก็จะงัด C ออกมา อันนี้ก็คือ C 300 สังเกตดู C 300 โวลต์ตัวนี้จะมีอาการปูดบวม ทำให้ไฟไม่พอ ก็เลยทำงาน แบบสะอึก C ตัวนี้ค่า 68 ไมโครฟารัด 400 โวลต์ วัดไม่ขึ้นเลย แสดงว่า C แห้ง ผมสั่งซื้อตัวใหม่มาแล้ว 68 ไมโครฟารัด 400 โวลต์ ตัวนี้จะเล็กกว่าของเดิมเล็กน้อย ราคาตัวละประมาณ 9 บาท วัดได้ 60 ไมโครฟารัด ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ผมทดลองที่โหลด 0 มิลลิแอมป์ ไฟได้ประมาณ 22 ถึง 23 โวลต์สวิง 100 มิลลิแอมป์ ตกอีก ไฟยังตกอีกครับ ยังสะอึก ยังเกิดอาการสะอึก 200 มิลลิแอมป์ อาการสะอึกไม่หาย ตัวนี้ 24 โวลต์นิ่งๆ 300 มิลลิแอมป์ 400 มิลลิแอมป์ 500 มิลลิแอมป์ 600 มิลลิแอมป์ จะดูว่า shutdown ที่เท่าไหร่ ผมจะลอง off ก่อน ตอนนี้ไฟมาปกติแล้ว แต่ตอนสตาร์ทเครื่องครั้งแรกไม่รู้เป็นอะไร มันยังสวิง สวิง สวิง แต่ตอนนี้หายสวิงแล้วเป็นนิ่งๆเลย ก็แปลกดี ผมจะดูว่า shutdown ที่กี่แอมป์ 2.9 แอมป์ 3 แอมป์ ที่ 3 แอมป์ ไฟ 24 โวลต์ตกเหลือ 22.7 โวลต์ 3.6 แอมป์ 3.7 แอมป์ 3.8 แอมป์ 3.9 แอมป์ 4 แอมป์ 4.1 แอมป์ 4.2 แอมป์ 4.3 แอมป์ 4.4 แอมป์ 4.5 แอมป์ 4.6 แอมป์ 4.7 แอมป์ เฮ้ย ไฟไหม้ ไฟลุก ไฟลุกขาดเลย ขาดเลยครับ เกิดอาการขั้วขาด เนื่องจากสายมันเล็กเกินไป ทนกระแสไม่ได้ครับ คือสายจริงๆแล้วมันจะเป็นสายใหญ่ ผมเอาสายเล็กมาต่อ แอมป์สูงก็เลยไปไม่ไหวก็เลยไฟลุกเลย สเปคระบุไว้ที่ 3 แอมป์แต่ 4.8 แอมป์ยังไม่ shutdown ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสายใหญ่แล้ว คราวนี้เปิดเครื่องขึ้นมา 24 โวลต์นิ่งๆ ไม่กระตุกแล้ว 4.7 แอมป์ 4.8 แอมป์ 4.9 แอมป์ 5 แอมป์ 5.1 แอมป์ 5.2 แอมป์ 5.3 แอมป์ 5.4 แอมป์ 5.5 แอมป์ 5.6 แอมป์ 5.7 แอมป์ 5.8 แอมป์ 5.9 แอมป์ 6 แอมป์ 6.1 แอมป์ 6.2 แอมป์ 6.3 แอมป์ 6.4 แอมป์ 6.5 แอมป์ 6.6 แอมป์ 6.7 แอมป์ 6.8 แอมป์ 6.9 แอมป์ 7 แอมป์ 7.1 แอมป์ 7.2 แอมป์ 7.3 แอมป์ 7.4 แอมป์ 7.5 แอมป์ 7.6 แอมป์ 7.7 แอมป์ 7.8 แอมป์ 7.9 แอมป์ 8 แอมป์ 8.1 แอมป์ 8.2 แอมป์ 8.3 แอมป์ สายเริ่มร้อนหรือเปล่า 8.4 แอมป์ 8.5 แอมป์ 8.6 แอมป์ ไม่ยอมชัตดาวน์ครับ 8.6 แอมป์ 8.7 แอมป์ 8.8 แอมป์ 8.9 แอมป์ 9 แอมป์ ที่ 9 แอมป์ไฟก็ตกเหลือ 11 โวลต์ วัตต์อยู่ที่ 99 วัตต์ หลักการของตัวนี้ก็น่าจะเป็นไฟตกลงไปเรื่อยๆ เมื่อกระแสเพิ่ม โวลต์ก็ลด วัตต์ก็ใกล้เคียงเดิม สรุปใช้งานได้แล้ว CRC 68 ไมโครฟาราด 400 โวลต์ ผมจะลดกระแสให้เหลือ 3 แอมป์ตามที่เขาระบุไว้ ที่ 3 แอมป์ทำได้ 24 โวลต์ 72 วัตต์ ตามที่ระบุครับ